ป่าคือสถานที่สงบที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ อันเป็นที่มาแห่งธรรมะ เพราะธรรมะคือธรรมชาติ และความสงบปลีกวิเวกนี้เอง ที่จะขัดเกลาให้มนุษย์ละจากกิเลสตัณหาทั้งปวง และเข้าถึงสัจธรรม ดังนั้นพระภิกษุสงฆ์ที่นิยมการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จึงออกธุดงค์ในป่าเขาเสียส่วนใหญ่ และพระสายปฏิบัติเหล่านี้ท่านก็มักที่จะพำนักอยู่ตามป่าเขาและสร้างเป็นสำนักสงฆ์ขึ้น หรือท่านนานเข้าก็สร้างเป็นวัดป่า ซึ่งวัดป่าเหล่านี้จะพบได้มากในเขตภาคอีสาน และเป็นที่มาของเรื่องราวที่กล่าวขานกันมาหลายต่อหลายชั่วอายุคน หนึ่งในเรื่องราวที่กล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของพระเกจิอาจารย์ภาคอีสานที่มิอาจจะผ่านเลยไปได้ก็คือ หลวงปู่มหาโสกัสสโป พระเกจิอาจารย์ผู้ยึดมั่นในการปฏิบัติแห่งวัดป่าคำแคนเหนือ ตำบลคำแคน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่มหาโสท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวขอนแก่นมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะความบริสุทธิ์ในการปฏิบัติของท่าน และอาจจะกล่าวได้ว่าท่านธุดงค์ด้วยเท้าเปล่ามาหลายแผ่นดิน ทำให้วิชาความรู้แง่คิดต่างๆที่ท่านได้แลกเปลี่ยนศึกษาหาความรู้ กระทั่งท่านได้พบกับความจริงที่ว่าการปฏิบัตินั้นจะต้องปฏิบัติเพราะต้องการปฏิบัติ มิใช่ปฏิบัติแค่ต้องการบรรลุ เพราะความต้องการบรรลุนั้นจะเป็นเสมือนกิเลส ไม่ทำให้จิตใจบริสุทธิ์ไปได้ ดังนั้นมิใช่เพียงแค่ปฏิบัติเท่านั้น เราจะต้องเห็นถึงความจริง ตระหนักและใช้พิจารณาโดยตลอด เพื่อความบริสุทธิ์ในการปฏิบัติ หลวงปู่มหาโสท่านเล่าถึงตัวท่านเองว่าท่านก็ไม่ได้วิเศษไปกว่าผู้ใด มีชาติกำเนิดอย่างธรรมดา แต่ท่านปฏิบัติธรรมะด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง กว่าจะมาถึงวันนี้ หลวงปู่มหาโสท่านเล่าให้ฟังว่า แต่เดิมนั้นท่านมีชื่อว่าโสนามสกุลดีเลิศ เกิดที่บ้านก่ออำเภอหนองไข่ จังหวัดอุบลราชธานี แต่ท่านได้บวชเรียนเป็นครั้งแรกที่วัดบ้านก่อ เมื่อปีพ.ศ. 2477 โดยครั้งแรกนั้นบวชเป็นสามเณร1 พรรษาแล้ว จากนั้นจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ โดยมีท่านเจ้าคุณธรรมเจดีเป็นพระอุปัชฌาย์และพระครูประสาทคณานุจิตเป็นพระกรรมวาจาจารย์
พ.ศ. ประมาณ 2477 เป็นสามเณร1 พรรษา แล้วก็ มาอุปสมบทเป็นพระ อยู่ที่บ้านเดิม พ.ศ. 2478 78 79 ทีนี้ก็ พวกสายญาติใกล้ชิด ย้ายที่ ขึ้นไปที่บ้านหนองวัวซอ จังหวัดอุดร แล้วก็มีพระพี่องค์หนึ่งก็ชวนไป เยี่ยมพ่อเยี่ยมโยมพ่อที่บ้านหนองวัวซอ ก็เลยได้ขึ้นไป ที่อุดร ไปครูบาอาจารย์ที่วัดบุญญานุสรณ์หนองวัวซอ ท่านก็เป็นธรรมยุทธ์ ท่านก็เลยแนะนำว่า มาแล้วก็ดีอายติเป็นธรรมยุทธ์เสียมันจึงง่ายในการทำสังฆกรรม ลงอุโบสถภาวนาอะไรมันง่ายดีถ้าอยู่เป็นคนละแผนกมันยากสักหน่อย ก็เลยไปยติพ.ศ. 2480
ครับผม
ในพรรษาแรกหลวงปู่มหาโสท่านได้ศึกษานักธรรมชั้นตรีจนสำเร็จในจังหวัดอุบลราชธานีจากนั้นท่านจึงเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีและที่นี่เองที่ท่านได้หันไปปฏิบัติในสายธรรมยุทธ์จากการแนะนำจากหลวงปู่พระมหาธิบาล ซึ่งท่านเป็นพระสายปฏิบัติอยู่แล้ว ในขณะนั้นหลวงปู่มหาโสท่านจึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์
ปีพ.ศ. 2480 ท่านประจำพรรษาที่บ้านเดิมที่วัด บ้านกอ อาตมาก็ขึ้นมาอุดร ขึ้นไปอุดรบางนี่เจ้ะ <laughs> ที่นี่พอ81ท่านก็ตั้งสำนัก เรียนบาลีไวยากรณ์ที่วัด บุญญานุสรณ์บ้านหนองวัวซอ อำเภอหนองวัวซอเดี๋ยวนี้ ก็เลยสอนบาลีไวยากรณ์อาตมาก็ เริ่มเข้าเรียนบาลีไวยากรณ์ ในปี นั่นละ2481โอ้สมัยนั้นลำบากมาก มันเป็นไข้มาลาเรียน่ะแถวแถวปาน
ครับผม
ก็เรียนอยู่นั่นละ ที่นี่พอ ออกพรรษาแล้วพอสมควร ท่านก็เลยเห็นว่า ทางอำเภอผือเขานิมนต์ไว้ก่อนแล้ว ท่านอยากจะให้ ไปตั้งสำนักเรียนที่วัดอรัญญิกาวาสอำเภอผือ
จากประสบการณ์ที่ท่านได้เคยศึกษาจนได้นักธรรมเอกและภาษาบาลีไวยากรณ์จนกระทั่งท่านได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีกับหลวงปู่พระมหาธิบาล ช่วงนั้นประมาณปีพ.ศ. 2480 แล้วพระอาจารย์ของท่านท่านนี้ก็พาหลวงปู่มหาโสเดินทางไปตั้งสำนักเรียนอยู่ที่วัดป่าอารัญญิกาวาสอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
2480ตั้งสำนักเรียนเรียนต่อที่ วัดป่าอรัญญิกาวาสอำเภอผือพรรษาหนึ่ง ทีนี้ก็ ตอนเข้าพรรษาก็เขาจำพรรษาที่ วัดอารัญญิกาวาส อำเภอผือพรรษาที่ 2,000 อะไรล่ะ482
ครับผม
81 81อยู่ที่บุญญานุสรณ์โซ
ครับผม
82ที่วัดอารัญญิกาวาส
ครับผม
อำเภอผือ
ครับ
เรียนต่ออยู่ที่นั่นล่ะ อยู่ในเขตอำเภอผือนี่1ฝนกับ2แล้ง
ครับ
ท่านก็อยู่ที่อำเภอผือนี่ก็ไม่สะดวก คือลูกศิษย์ที่ ตามท่าน มาจากอุบลไปที่อำเภอผือน่ะ พระ รูปหนึ่งก็ตายเสียตามเณรรูปหนึ่งก็ตายมันก็ธรรมดานี่แหละ <laughs> ท่านก็อยู่ที่อำเภอผือไม่สะดวกเท่าที่ควรท่านว่าเนี่ย ท่านก็เลยพาย้ายมา ก็ขึ้นมาขอนแก่นเนี่ย
ความลำบากของพระภิกษุสงฆ์ในเวลาที่อยู่ในป่ามิใช่แค่ความลำบากที่อยู่หรืออาหารสำหรับฉันแต่ที่หนักไปมากกว่านั้นจนทำให้ เอาชีวิตแทบไม่รอดก็คือไข้มาลาเรียหรือไข้ป่านั่นเอง หากที่ไหนป่าไหนที่ไปจำพรรษาแล้วเกิดมีไข้ป่าระบาดชุกชุมแล้วก็ จะเกิดความลำบากเป็นอย่างมากเพราะการรักษาและยาที่จะมาบำบัดได้นั้นมีเพียงแค่สมุนไพรเท่านั้น เพราะความเป็นอยู่ แบบธรรมชาติที่แท้จริง หลวงปู่มหาโสท่านเรียนอยู่ที่วัดป่าอารัญญิกาวาส1ฝนกับอีก1แล้ง ซึ่งหลวงปู่ท่านบอกว่าไม่สะดวกท่านจึงย้ายมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น โดยท่านมาปรึกษากับครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดขอนแก่นในสมัยนั้นก็มีหลวงปู่เทพบัณฑิตซึ่งสมัยนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก หลวงปู่เทพบัณฑิตท่านนี้เองที่เป็นอาจารย์ของหลวงปู่มหาอินทร์ครั้งนั้นหลวงปู่เทพบัณฑิตท่านได้แนะนำให้หลวงปู่มหาโสไปพำนักที่วัดสมศรีบ้านพระคือ ซึ่งก็เป็นวัดแห่งหนึ่งที่ไม่ใหญ่นักอยู่ที่อำเภอพระคือจังหวัดขอนแก่น โดยที่ท่านหลวงปู่เทพบัณฑิตท่านให้เหตุผลว่าที่วัดสมศรีแห่งนี้แต่เดิมเป็นที่พำนักของพระอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงหลายต่อหลายท่านมาแล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการปฏิบัติ
ก็เลยมาตกลงกับ ครูบาอาจารย์ทาง ขอนแก่น สมัยนั้น นี่หลวงปู่เทพบัณฑิตที่ท่านมรณะล่วงไปเนี่ย เป็น ยังไม่ได้เป็นพระครูมั้งเป็นอาจารย์มหาอินอยู่ เลยแนะนำไป พักที่บ้านสมศรี บ้านพระคือบ้าน วัดสมศรีบ้านพระคือเป็นวัดที่สมควรเป็นวัดที่ครูบาอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ คือ อาจารย์พระมหา ปิ่นอาจารย์สิงห์เคยอยู่เคยพัก ท่านก็เลยพาไปอยู่ที่นั่นท่านก็สอนบาลีต่อ สมาก็ สมัครสอบนักธรรมเอก ได้ปีพ.ศ. 2483มั้ง
ช่วงนั้นหลวงปู่ท่านได้ศึกษาต่อจนสำเร็จนักธรรมเอกในปีพ.ศ. 2483 ต่อมาท่านก็ได้ศึกษาต่อปริญญาอีก2 ปีจนท่านสอบได้ปริญญา3ประโยค ซึ่งแม้ขณะศึกษาอยู่หลวงปู่ท่านก็ไม่เคยละทิ้งการปฏิบัติที่ท่านได้เรียนกับพระอาจารย์มาโดยตลอดเมื่อศึกษาจบหลวงปู่มหาโสท่านจึงได้ขอลาพระอาจารย์ออกธุดงค์ โดยหลวงปู่ท่านมีจุดมุ่งหมายจะไปอำเภอบ้านผือแล้วก็ไปที่วัดศรีหมากแห้ง ก็พบว่าที่วัดแห่งนี้กำลังจะร้าง เจ้าอาวาสรูปเดิมก็ขอร้องให้หลวงปู่มหาโสมาเป็นเจ้าอาวาสแทนเพราะท่านจะลาสิกขาบทหลวงปู่เองท่านก็เห็นใจจึงต้องยอม
ต่อมาก็มาพักอยู่กับท่านพอสมควร ก็เลยลาท่านอยากจะไปบำเพ็ญ นี่แหละทางวิปัสสนาธุระเจริญพระกรรมฐานเนี่ย ก็ เลย หวนคืนไป กลับคืนไปนู่นละทางอำเภอผือบ้าง กลับมาที่วัดบุญญานุสรณ์หนองวัวซอพักอยู่ที่นั่นไปไปมามา แล้วก็ต่อมา วัดศรีหมากย่าแต่ก่อนชื่อวัดโพชัยอยู่ใกล้กันตำบลหมากย่า พระเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่นก็เลยสึก คนมีอายุพอสมควรแล้ว ที่วัดนั้นก็จะล้างเป็นวัดเดิมวัดมหานิกายนะ ต่อมาสมภารที่นั่นก็เป็นคนเป็นเพื่อนกันชื่อพระครูวันดี ก็เลยขอร้องให้อาตมาไปเป็นเจ้าอาวาส อาตมาก็ไม่อยากไปหรอก ขอลบเล่าหลายหนอาตมาก็เลยตกลงไป เป็นเจ้าอาวาสวัดโพชัย บ้านหมากย่าเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัด ศรีหมากย่า วัด ศรีหมากย่าเลยเป็น วัดธรรมยุทธ์เดินนั้นละมา
หลังจากที่หลวงปู่มหาโสท่านเห็นใจเจ้าอาวาสรูปเดิมของวัดศรีหมากแห้ง โดยท่านยอมรับนิมนต์ช่วยดูแลวัดศรีหมากแห้งแล้ว ท่านก็ได้ช่วยบูรณะวัดวาอาราม พัฒนามาจนกระทั่งมีพระภิกษุมาอยู่ดูแลต่อ ท่านก็ออกธุดงค์ต่อไปอีกการธุดงค์ของท่านนั้นหลวงปู่เล่าให้ฟังว่าท่านได้เคยธุดงค์โดยการธุดงค์ของท่านนั้นจะต้องเป็นไปตามกฎซึ่งจะต้องเดินด้วยเท้า
แล้วช่วงที่หลวงปู่ธุดงค์หลวงปู่เคยมีประสบการณ์อะไรไหมครับ
โอ้ ไม่แน่นอนหรอกโยมก็มีอยู่บ้างละ เคยไป ทางธาตุพนมก็เคยไปมาทำทางภูพานนี่เคยมา เคยไป มันก็เป็นธรรมดาป่าดงพงไพรนั่นน่ะ
ครับ
ที่นี่เมื่อไปป่าไปดงน่ะ เสียงอะไรต่างๆถ้าเราไปอยู่องค์เดียว แล้วก็ผู้คนนั่นน่ะ สมัยนั้นก็ไม่พระธุดงค์ กรรมฐานเนี่ยก็ บางแห่งเขาก็ไม่ได้สนใจ
ตลอดเวลาของการธุดงค์ของหลวงปู่นั้นเปรียบเสมือนการศึกษาที่แท้จริงถึงสัจธรรม มีการศึกษาแลกเปลี่ยนวิชากันระหว่างพระอาจารย์หลายต่อหลายท่าน การปฏิบัติในแต่ละท่านก็เป็นวิชาความรู้ที่เรียนไม่รู้จักจบสิ้น นอกจากการปฏิบัติที่ถูกต้องจึงจะได้พบเห็น จนกระทั่งหลวงปู่ท่านกลับมาจำพรรษาอยู่ที่ภูเวียง ซึ่งท่านก็เตรียมที่จะตั้งเป็นสำนักสงฆ์เนื่องจากครั้งนั้น ลูกศิษย์ที่อยากจะศึกษากับท่านมีจำนวนมากทั้งพระสงฆ์สามเณรและพุทธศาสนิกชนหลายต่อหลายท่าน แต่น่าเสียดายที่บริเวณภูเวียงนั้นมีไข้ป่าชุกชุม ลูกศิษย์ของท่านลำบาก ท่านก็เห็นใจ จึงตัดสินใจย้ายลงมาอยู่ที่บ้านคำแคนเหนือ ตำบลคำแคน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ เมื่อปีพ.ศ. 2503 ซึ่งในสมัยนั้นที่แห่งนี้ก็จะเป็นเพียงป่าแห่งหนึ่งในบริเวณเนินเขา ซึ่งป่าแห่งนี้ก็มีชุมชนอยู่บ้าง ซึ่งต่างมีอาชีพในทางการเกษตร ปลูกโน่นปลูกนี่ไปเรื่อย และท่านก็ได้จัดพื้นที่และพัฒนาถนนหนทางเพื่อการเดินทาง ให้พอเป็นไปได้ ปลูกสร้างถาวรวัตถุเท่าที่จำเป็น ส่วนใหญ่จะพยายามไม่ให้เสียธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเดิม โดยเฉพาะเรื่องของต้นไม้ แต่ที่ท่านต้องสร้างทางเพราะเห็นใจลูกศิษย์ที่มาหาท่านไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมาหาท่าน ก็จะสบายใจกันกลับไป ด้วยเมตตาจิตที่ท่านมอบให้ จะเห็นได้จากจตุปัจจัยที่ลูกศิษย์ท่านมาถวาย มีชื่อของนักธุรกิจชื่อดังหลายท่าน แต่หลวงปู่มหาโสท่านก็ยังคงปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอ อยู่อย่างสมถะเช่นเดิม อยู่และฉันเสมือนอยู่ในป่า ไม่ยึดติดกับวัตถุใดๆ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ จะต้องไม่มีในวัด ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์ เรียกว่าตัดวัด ทั้งวัดออกจากโลกภายนอกด้วยจุดประสงค์ที่ต้องการความสงบ แต่ยังคงรับสาธุชนที่มาพึ่งท่านด้วยจิตใจอันโอบอ้อมอารี และท่าทีที่น่าเลื่อมใสศรัทธา
ปู่ครับ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มาหาปู่ปู่ได้สอนสั่งอะไรไว้มั้งครับ ในด้านธรรมะมีอะไรไหมครับ
มี
ครับ
ทำสากัจฉากับโยม ที่อุตสาหะพยายามมาเนี่ย ก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าล่ะ ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีในกว้างขวางคำว่าในคือประเภท ที่นี่ เราจะมาย่นย่อเข้าให้สั้นๆเป็นธรรมะกรรมฐาน ซึ่งถือปฏิบัติ ฝ่ายพระสงฆ์ในประเทศไทยเรานะ ก่อนจะบรรพชาอุปสมบทให้กุลบุตรเป็นพระเป็นสามเณรแล้วก็เป็นพระภิกษุ ทั้งหมด จะต้องสอนกรรมฐาน5ประการ ท่านเรียกว่ามูลกรรมฐานบ้าง ตจะปัญจกะกรรมฐานบ้าง คือท่าน ว่าเนี่ยเกสา โลมานาขาทันตาตะโจ แล้วก็บกกลับ ตะโจทันตานาขาโลมาเกสา แปลเป็นภาษาของพวกเราก็ว่า อันนี้เป็นผม นี่ขน เล็บฟันหนัง แล้วก็เอาหนังอีกหนัง ฟันเล็บ ขนผม ท่านว่าให้ว่าโดยอนุโลมคือว่าตามลำดับ ปฏิโลมคือทวนลำดับ เพื่อให้มันจำได้แม่นยำ นี่เป็นความหมายของพระอุปสายะ
ณ บัดนี้เราก็ได้นำพรอันเป็นสิริมงคลของหลวงปู่มหาโสแห่งวัดป่าคำแคนเหนือตำบลคำแคนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นมาฝากท่านผู้ชมทั่วประเทศพร้อมกันณบัดนี้
ผมก็กราบอาราธนาหลวงปู่ ขอให้หลวงปู่ให้พรท่านผู้ชมที่กำลังดูรายการเปิดบันทึกตำนานช่อง 5 ทางบ้านเลยครับขออาราธนาครับ
เท่าที่ได้บรรยายมาก็โดยอำนาจแห่งคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระเยซู ที่ญาติโยมอุตสาหะพยายามเดินทางมาใครจะ ฟัง ธรรมะจากพระเกจิอาจารย์วางนี่เสีย ที่นั่นบ้างที่นี่บ้าง ขอให้ นำไปพินิจพิจารณาเห็นว่าอันใดเป็นธรรมะที่ควรละ คือความไม่ดี ความไม่ดีในแก่กิเลสตัณหาความทะเยอทะยาน สารพัดอย่างหรือว่ากันอย่างง่ายๆก็ว่าความโลภความโกรธความหลง ที่มันมีอยู่ในจิตใจของบุคคล ของพวกเราเนี่ยแหละทุกคน แต่พยายาม ลดละ ให้มันเบาบางจางคลายออกจากจิตจากใจ ทีนี้ฝ่ายธรรมะอันดีได้แก่การบำเพ็ญทานการบำเพ็ญศีลการเจริญภาวนาซึ่งเป็นส่วนกุศลธรรม เมื่อพวกเราเข้าใจว่าส่วนนี้มันเป็นธรรมะที่ดีก็ขอให้พากันเจริญธรรมะส่วนที่ดีนั้น เห็นว่าส่วนไหนมันขาดตกบกพร่องอยู่ก็ให้พยายาม ทำข้อที่บกพร่องนะให้มันไพบูลย์เพิ่มพูนข้อที่มีอยู่แล้วในพิญญูยิ่ง เมื่อปฏิบัติได้เช่นนี้ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในศาสนธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ขอให้ อำนาจของ คุณพระศรีรัตนตรัยนั้น ผู้ใดปฏิบัติได้เพียงใดก็จะให้ผลแก่ผู้นั้นโดยไม่ต้องสงสัยละ แล้วก็ประพฤติธรรมที่ขาวให้ดีขึ้นให้ดีขึ้นก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในศาสนธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นชั่วกันพอสารดังธรรมมหาบรรหารที่ได้บรรยายมาโดยย่อก็ขอยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้เอวัง
สาธุ